พง บ่คือแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ข้าวของแพงอิหยังก็แพงเบิด จากเราเคยไปเอาเท่านั้นเท่านี้ก็ขึ้นราคาวือวือเลยบัดนี้ เฮ็ดพอได้นั่นซื่อซื่อ เอ้าลืมเฮ็ดไฮไลต์คาแต่เว้าพี่น้องเอ้ยลืมเฮ็ดไฮไลต์ อั่นอยู่นี่ก็นกเขาร้องดีดียามมื้อเช้ายามมื้อแลง นกเขาร้องดีคือหยังนี่ ปังฟูดวิดีโอ หวัดดีค่ะ ปังฟูดวิดีโอ ขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเสลดตันคอพี่น้องเอ้ย ยาขับเสลดป้าเดือนก็เบิดแล้วล่ะป้าเดือนยังบ่ทันได้ไปเอาอยู่ ต้องไปเอาพู้นลพบุรีพู้น ป้าเดือนต้อง อั่น ต้องลาเขาไป ป้าเดือนลา อั่น เขาสมมุติว่าลาวันอาทิตย์วันจันทร์ป้าเดือนไปเอายา เอายาแล้วแล้วก็ขี่รถมา อั่น กรุงเทพบัดนี้ เพราะว่าสิทธิ์ป้าเดือนอยู่ลพบุรีเนาะ ทะเบียนบ้านป้าเดือนอยู่ลพบุรี ป้าเดือนก็ไปนอนอยู่บ้านคืนหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาโรงบาล อั่น บ้านป้าเดือนก็บ่ไกลจากโรงบาลปานใดดอก เพราะว่าป้าเดือนไปซื้อบ้านอยู่บ้านเอื้ออาทรลพบุรีไว้ ลูกชายป้าเดือนอยู่หั้น อีกอันหนึ่งก็อยู่ อยู่ทางท่าหลวงพู้น อีกหลัง อีกบ้านหนึ่งอยู่ทางท่าหลวง อั่น พอดีเขา อั่น เฮ็ดโครงการบ้านเอื้ออาทร ป้าเดือนก็เลยอยากได้ก็เลยไปซื้อเขา เลยไป อั่น จองโครงการเขาไว้พี่น้อง ก็ผ่อนส่งมายังบ่ทันเบิดอยู่ดอก เหลืออยู่สองแสนกว่ากว่า คันเรามีเงินเราก็ไปทุ่มเขามันก็เบิดไว อันนี้เราบ่มีเงินเราก็เลยบ่ได้ไปทุ่มเขา ก็เลยบ่เบิดจักเที่ย โครงการบ้านเอื้ออาทรของรัฐบาล สมัยแต่กี้เขาเจ้าเฮ็ดโครงการบ้านเอื้ออาทร ลพบุรีก็สิมีสองหม้อง อยู่ในเมืองลพบุรีหม้องหนึ่ง แล้วก็อยู่ไปทาง อั่น ออกไปทาง อั่น ทางไสน้อ ออกไปทางโคกสำโรงรึทางใดนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ป้าเดือน อัน อันที่สองเนาะ ป้าเดือนจำได้อยู่ คล้ายคล้ายคลับคล้ายคลับคลาประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าเขามีสองหม้องเดะ ที่ป้าเดือนจำได้ หม้องอยู่ หม้องอยู่ในเมืองลพบุรี อั่น มันเป็นเขาเฮ็ดครั้งแรกนะอยู่หั้น เขาเฮ็ดโครงการแรก อยู่ท่าแคน่ะหม้องป้าเดือน ป้าเดือนอยู่ท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โครงการที่สองอยู่ทาง อั่น คันจำบ่ผิดออกไปทางโคกสำโรงพู้นล่ะพี่น้อง ออกไปทางโคกสำโรงรึไปทางพัฒนานิคมประมาณนั้นล่ะคันป้าเดือนจำบ่ผิดนะ ป้าเดือนเคยเห็นอยู่แต่ก่อนนี่ แต่ว่าป้าเดือนนั้นบ่ได้ไปเอานั่นดอกเพราะว่าโครงการนั้นมาทีหลัง ป้าเดือนเลยเอาแต่โครงการนี้ โครงการนั้นมาทีหลังโครงการนี้ ไปทางพัฒนานิคมบ่คันจำบ่ผิด เต็มเบิดคนไปจองเต็มเบิดหม้องอยู่ลพบุรี ฮอดแต่บ่ว่างจักเม็ดเลยคนไปจองเต็มเบิด บ่ร้างคือกันกับอยู่ อั่น เขาเอิ้นอยู่ปทุมธานีรึอยู่ไสบุ บ้านเอื้ออาทร ที่ว่าร้างอยู่น่ะ โครงการบ้านเอื้ออาทร อยู่ลพบุรีเต็มเบิดจนบ่ เต็มเบิดซุหน่วยเอาโลดจนบ่มีสิว่างพี่น้องเอ้ย บัดอยู่หั้นคือจั่ง อั่น บ่มีคนไปซื้อพู้น อั่น เห็นเขาออกข่าวมาคือบ่มีคนไปซื้ออยู่หม้องหั้น ปล่อยร้างเต็งเค้งไว้อยู่หั้นอยู่